สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นบุ๊กนะครับ Glycerin GTS นะครับเป็นรุ่นที่ 20 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นที่ปรับโฉมโฟมใหม่นะครับเป็นโฟมของ DNA Loft V3 เป็น DNA Loft นะครับที่เป็นโฟม ของ DNA นะครับแล้วก็มาผสมกับโฟมไนโตรเจนนะครับรุ่นท็อปของอย่าง Aurora นะครับเนาะ นี่ครับสวยมากๆครับสวยมากๆครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ 41 ความยาว 26.5 นะครับสำหรับตัวบุ๊กผมจะแนะนำเสมอนะครับว่าให้เผื่อสัก 0.5 เซนนะครับสมมุติป้าย 26.5 ให้ใส่ คนใส่ 26 เซน 41 26 ตรงไซส์นะครับจะใส่ได้และดีมากๆเลยครับโฟมตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นโฟม DNA Loft นะครับ V3 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว GTS นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่ เท้าแบนเท้าล้มนะครับหรือเป็นเท้าปกติก็ใส่ได้นะครับนี่ครับผม ตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ 6,400 บาทนะครับ 6,400 บาทนะครับนี่ครับผมมีเทคโนโลยี Guide Rail นะครับ Glycerin นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปนะครับน้ำหนักเบานะครับ นี่ครับผม นี่ครับดูสภาพคือมือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยคุ้มๆนะครับ ใครใส่ได้ผมบอกเลยว่าจัดไปนะครับ สวยมากครับสวยมากครับปลายไซส์นะครับผลิตนะครับเดือน8นะครับปี 2022 นะครับ นี่ครับเดือน8ปี2020ขออภัยครับ นี่ครับเดือน8ปี 2022 นะครับ นี่ครับผม สวยครับสวยและใหม่มากครับทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับดูพื้นนะครับ นี่ครับกริบมากๆครับกริบมากๆครับ นี่ครับ เป็นโฟมไนโตรเจนนะครับ นี่ครับผมสวยมากครับสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยนะครับมาดูความกว้างความยาวของ soft กันบ้างนะครับ แล้วน้ำหนักไม่ได้หนักเลยนะครับสำหรับตัว Glycerin นะครับใครกลัวกันว่าเฮ้ยน้ำหนักมันจะหนักไปมากหรือเปล่านะครับเนื่องจากเป็นโฟมไนโตรเจนนะครับน้ำหนักจะค่อนข้างเบานะครับ ผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ นี่ครับน้ำหนักอยู่ที่259กรัมนะครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับสาย cushion นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับมาวัดดู soft นะครับ soft นะครับเห็นไหมครับ soft ใหม่ๆแบบนี้เลยครับสาย cushion เนาะ นี่ครับ soft จะอยู่ที่9แป๊บหนึ่งนะครับ เปิด refresh แป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับ นี่ครับ soft จะอยู่ที่ 9.5 นะครับอยู่ที่ 9.5 นะครับ 9.5 แล้วความยาวนะครับจะอยู่ที่ ตัวนี้วัดยากนิดนึงนะครับ จะอยู่ที่ 26 นะครับนี่ครับ เนี่ยมันจะโอเวอร์ถึง 26.5 ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำแค่ 26 เซนจะโอเคแล้วนะครับกำลังดีเลยนะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ ไม่น้อยเกินไปนะครับ 26 เซนใส่กำลังดีนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ soft ก็เป็นของ Autolite นะครับ ซึ่ง soft ของ Autolite เป็น soft เขาเรียกว่ากันแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ จะไม่มีกลิ่นอับของเท้านะครับสำหรับตัวนี้ครับ เวลาใส่นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ